เจ้าอาจารย์นี่แฟนคนท้อง วันนี้แม่ไปจับแฟนหนูอาบน้ำมากับลูกๆนะ คนโจ้น้ำตาลกินน้ำลูกอ่ะ แม่เอาน้ำแข็งมาให้ลูก ดาวกินน้ำแข็งเลยลูก เก่งมากค่ะ เออ ชื่นใจชื่นใจออกมา น้ำแข็งมาให้กิน ชื่นใจจริงๆเลย เออ ชื่นใจไหมคะ ชื่นใจ ชื่นใจ ชื่นใจไหมลูกอ่ะชื่นใจ ชื่นใจ คนสวย คนสวยมากินน้ำแข็งแล้ว คนสวย เดี๋ยวแม่ไปหาคนสวยก่อน คนสวยอ่ะจุยจุยจุยอ่ะจุยจุยจุยดูดูดูเขาทำดูเขาทำดูเขาทำอ้อนแม่ไปกินน้ำแข็งไปลูกป่ะ เดี๋ยวแม่เอาข้าวให้กินลูก พร้อมยังคะ มากินข้าวลูก อ่ะ กินข้าวเลยค่ะ น้ำตาลกินข้าวค่ะลูก กินข้าว กินน้ำแข็งแล้วกินข้าวได้ละ ดาวกินข้าวค่ะ กินข้าวค่ะโยก คนสวยกินข้าวค่ะ ให้แม่ประเคนตลอดลูกลูกเช้าอ่ะ กินซะลูก คนสวยกินนะคะ ดาวกินกับคนสวยไปลูก เออเออกินซะลูก กินซะ มีคนรอแม่อยู่ เดี๋ยวรอเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่เอาข้าวมาให้นวล เออ มีตังค์เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนั่งรอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแม่เอาให้ค่ะ พร้อมยัง อ่า พร้อมแล้วกินเลยค่ะลูก อ่ะ คนละอัน กินเลยค่ะ เดี๋ยวแม่เอาน้ำมาให้นะคะ นวลกินเลย โอ้ดิกหางเยเลย ดูดูมีตังค์ กินลูกกิน เดี๋ยวแม่เอาน้ำมาให้นะคะ เด็กๆ น้ำตาลกินเยอะๆนะ เดี๋ยวแม่เติมให้อีกนะคะ เออ กินเยอะๆนะลูก เออ น้ำตาลกินเยอะๆนะคะ เดี๋ยวแม่เติมให้อีกนะคะลูก เก่งมาก เก่งมากลูก น้ำตาลกินเยอะๆลูก กินเยอะๆลูก อ่ะ แม่เติมให้ เออ กินซะลูก กินซะ กินซะ คนสวย คนสวยกินเลยลูก คนสวยกินเลยค่ะ กินน้ำแข็งลูก เออ กินเลยลูก เดี๋ยวแม่เติมให้ นี่น้ำนะคะ เออ น้ำลูก กินซะ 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 กินซะลูก อืม กินซะลูก เออ กินซะลูก เออ มีน้ำให้หนูกินด้วยนะคะ เออ เออ กินซะลูก กินซะลูก อืม ก็มีนะคะ ไปกินสิคะลูก ดูดูอุ้ยมีคนง่วงนอนดูจะหลับแล้วเนี่ย น้ำตาล ง่วงนอนเหรอลูกเหรอ ดูดูดูเขาทำหน้าจะหลับแล้วเนี่ย ดูดูคนช่วย <laughs> น้ำตาลจะหลับแล้วดูคนช่วยจะเล่นกับแม่ <laughs> จุ๊ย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 น้ำตาลดู ง่วงนอนเหรอลูก แม่ไม่ได้ใส่ยานอนหลับในอาหารนะลูก เออ อะไรน้ำตาลจะหลับแล้วลูก ดาวน้ำตาลจะหลับแล้วลูก น้ำตาลตื่นก่อนกินอาหารก่อนลูก คนสวย น้ำตาลแม่ไม่ได้ใส่ยานอนหลับในอาหารนะอะไรกินอาหารแม่แล้วหนูจะหลับแล้วลูก กินน้ำแข็งเยอะๆลูก กินน้ำแข็งแล้วชื่นใจเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมีคนนั่งรอแม่จริงๆเฮ้ยจะจะหลับอ่ะลูก ง่วงนอนเหรอลูก <laughs> ง่วงนอนว่าหนูหิว อ่ะ กินซะลูก กินซะ มีน้ำด้วยลูก กินซะ เดี๋ยวแม่เติมให้อีกลูก มีตังกับนวลกินนะ กินให้อิ่มลูก กินซะลูก กินน้ำด้วยลูก อ่ะ อ่ะ กินลูก อ่ะ แม่เลี้ยงฮะ เดี๋ยวแม่เอาน้ำให้นะคะ กินเลยค่ะ กินเลยลูก พี่วัวกินเลยค่ะ กินเลยลูก อืม กินซะ เดี๋ยวแม่เอาน้ำให้ลูก เออเออกินซะ นวลให้น้องกินด้วยลูก พี่วัวกินเลยค่ะ กินเลยลูก กินเลย เดี๋ยวแม่เอาน้ำให้นะคะ เลยลูก เดี๋ยวแม่มาเก็บลูก เออ กินซะลูก พี่วัวกินเยอะๆนะคะ เออ แม่เอาน้ำให้ให้ด้วยนะ กินเยอะๆลูกตัวเล็ก กินเยอะๆลูก เออเออกินยะ เออ กินซะลูก เออ กินนะคะ เออ กินให้อิ่มนะลูก เออ กินให้อิ่มลูก เออเออ ตังมีตังหิวใช่ไหมคะ อ่า แม่ให้มีตัง คนสวยให้มีตังกินลูก เดี๋ยวแม่เติมน้ำให้อีก คนสวยกินเยอะๆนะคะ เก่งมากค่ะ ดาวกินเลยลูก คนสวยกินเยอะๆนะคะ เออ มีน้ำแข็งด้วยลูก เก่งมาก เด็กๆเก่งมากค่ะ กินเยอะๆค่ะลูก เก่งมากลูก ตาลกินเยอะๆนะคะ กินเยอะๆนะคะลูก เดี๋ยวแม่เติมให้อีกลูก ตาลกินเยอะๆนะคะ เก่งมากลูก เรียบร้อย ได้แค่ คนสวยอิ่มแล้วล่ะคะเออจุย ขี้อ้อนเราอะขี้อ้อน แม่ไปช้อนใบไม้ออกให้แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ไปเติมน้ำให้นะคะ โอเคค่ะ โอ้ย คนง่วงนอนดูสิ โอ้ย สงสัยแม่จะใส่ยานอนหลับในอาหารหรือเปล่าเนี่ยลูก <laughs> สงสัยแม่จะใส่ยานอนหลับในอาหารหรือเปล่าทำไมน้ำตาลกินแล้วง่วงนอนอย่างเงี้ยฮะลูกเฮ้ย แม่ไม่ได้ใส่ใส่ยานอนหลับในน้ำแข็งนะลูกนะ
ลูก
เออ
เขาไม่ดูหรอกไอ้ขาเรา
เออ ดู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 เขานอนดิอาจจะโชว์จุ๋ยจุ๋ยด้วยเหรออาจจะโชว์จุ๋ยจุ๋ยด้วยเหรอลูก โชว์ไอ้จอร์ดเหรอฮะ อันนี้จุ๋ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย หนูโดนอะไร เจ็บเจ็บปาก เจ็บปาก โอ้เจ็บปาก โอ้
เจ็บปากอะลูกเหรอ
โอ้ไหนแม่ดูสิ แม่ดูสิคะ โดนอะไรไหนแม่ดูสิ
โอ้เจ็บเจ็บ
แม่ดูสิ
โดนเขากัดมาละมั้ง
หนูโดนอะไรมาลูก โอ้แม่ โอ้โอ้หวัดดีแม่ โอ้หนูเจ็บเหรอลูก โดนอะไรลูก หนูเจ็บปากเหรอลูก โอ้แม่ไม่จับแม่ไม่จับ โอ้
พี่แพทไม่ไม่เปิดประตูไอ้ไม่เปิดไอ้กระจกให้เขาก็หายใจได้แล้ว
เออลูก โอ้แม่ไม่จับแม่ไม่จับปากบวม ปากบวม
ปากบวมจริงอ่ะ
ปากบวมเนี่ย ปากบวมเอาแม่รู้แล้ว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 
เออ
ปากบวมเนี่ย
น่ะปากบวมเลยเนี่ย
เออปากบวมไหม
เมื่อกี้แม่จับปากโอ้แม่เห็นแล้วแม่เห็นแล้วปากบวมลูก
น่ะ
ปากบวมลูก
กัดกันมาสิ
ปากบวมแม่เห็นแล้วแม่เห็นแล้วปากไปโดนอะไรมาไปโดนผึ้งหรือเปล่า
จมูกยังบวมเลย จมูกก็บวมมันน่ะ
เออจมูกก็บวมเนี่ย ไปโดนอะไรมาลูกโดนผึ้งต่อยแน่เลยลูก
นี่อ้อน เมื่อกี้ยังไล่กัดน้องอยู่เลยตัวขาวอ่ะไปไล่กัดน้อง
เนี่ยไปโดนผึ้งต่อยมาแน่เลยเนี่ยฮะปากบวมอย่างเงี้ยลูก
จมูกจมูกก็บวม
เออจมูกก็บวมดูดิหน้าบวมหมดเลยเนี่ย
น่ะบวมหมดเลยอ่ะ
เออเนี่ยโดนผึ้งต่อยมาแน่เลย
ทำไมโพรงจมูกมันบวมอย่างนี้
เนี่ยหนูโดนผึ้งต่อยมาใช่ไหมลูกเนี่ยโดนผึ้งต่อยมาแน่เลยเนี่ย
เออตัวเล็ก
ฮะลูกใช่ไหม
เออหนูไปลูกมัน
โดนผึ้งต่อยแน่เลยลูก
ร้องเอ็กเลยอ่ะ
อ่ะนอนไปนอนไปลูกเดี๋ยวดูซิพรุ่งนี้หายไหมเนี่ยหน้าบวมเลยลูก
ยาแก้อักเสบไหม
หายไวนะลูกนะแม่พรมน้ำมนต์ให้แล้วนะคะนะหายไวนะลูกนะไหนดูชิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพ่วงพ่วงหายนะหายนะลูกเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หายนะคะโอเคโอเคลูกหิวแล้วไปกินนะอาหารแม่วางตรงนู้นนะคะหายไวนะลูกแม่พรมน้ำมนต์ให้แล้วนะคะโอเคค่ะเนี่ยอาหารแม่วางนี้นะลูกอยู่นี่นะลูกหิวแล้วมากินนะน้ำแม่เปลี่ยนให้แล้วนะ